ล่างมันสี่สามเนาะ
ครับ
ค่ะ
อืมมันก็เข้าทั้งบนทั้งล่างมันแต่แต่ปีใหม่พุ่นเด้เพราะว่าเริ่มของปู่เข้ามาเริ่มตั้งแต่ปีใหม่ขึ้นมาเลยเนี่ย
อ๋อครับ กราบนมัสการครับปู่
อืม
อัน
เล่นพอ
ครับวันนี้ก็จะมาขอแนวทางปู่วัดป่าอุดรนะครับผม
อืม
ครับงวดก่อนนี่ปู่หมานไหมครับปู่
ก็ ก็เข้าอยู่
อ๋อครับเข้าเข้าเข้าตัวไหนครับปู่
อืมเข้าอยู่ เข้าเข้าสองตัวเข้าเข้า เข้าเลขสองตัวเข้าอัน ยังไง
อ๋อ
เข้าหาบ่
ครับเก้าห้าครับปู่
อืมเข้าหามันบุญเนาะ
ครับผม
อันนี้ก็เลย ล่างก็เลย มันเป็นมันเป็นสามงวด สี่งวดแล้วบ่สามงวดแล้วบ่
อ๋อ
สามงวดสี่งวดนี่ล่ะสี่งวดสี่ห้านี่ล่ะ
ครับหมานนะครับปู่เนาะ
ก็ นั่นคือปู่ก็บอก เอฟ ซี เด้ปู่ซื้อบ่ได้เด้
ครับ
ค่ะ
อืมปู่ก็ก็จังนั่นล่ะก็จังไปเขามาหาปู่นั่นล่ะเพราะว่าปู่ก็ซื้อบ่ได้มีแต่บอก เอฟ ซี แต่ เอฟ ซี ได้ละอันว่าปู่ปู่ก็เป็นให้เป็นแนวทางนะ
ครับ
เป็นปู่ให้เป็นแนวทางมีแต่ชุด เอฟ ซีล่ะเป็น บอก เอฟ ซี ล่ะบอก
ครับ
เอฟ ซี ได้เพิ่นก็มัน มีผู้ได้หลายนำอยู่ได้หลายอยู่
ครับ
อืมที่ผู้ได้หลายอยู่เพราะว่ามันมันตอนช่วงนึงปู่ก็หยุดไปนะตอนช่วง บ่ทันฮอดปีใหม่มันก็หยุดมาตอนนี้มันขึ้นปีใหม่นี่ล่ะเลย ขึ้นแต่ปีใหม่มาเลยสามหกสี่งวดมานี่ล่ะเขาเขาเขาบนล่างบนล่างตลอดเด้
โอ้ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ปีใหม่ปู่ยังไม่ทันได้หลุดเลย
อืมเพราะว่าอยากขึ้นปีใหม่มาปู่ก็เลยฝันดีนะเพราะว่ามันก็สิเป็นนำช่วงวังดวงวังหยังไปคือกันนะ
อืม ครับ
แต่มันมาก็เข้ามาก็ติดๆกัน สองสามงวดแล้วนะ
อ๋อครับ งวดนี้ปู่ฝันหรือยังครับ
ฝันฝันรู้ฝัน ฝันว่ามันสองเชียร์สามเชียร์เลยอะฝันเลยเรื่องฝันนั่นแหละ
อ๋อครับปู่ปู่ฝันว่ายังไงครับงวดนี้
เอาแต่ต้องหวดเลยเนาะเอาแต่ต้องหวดเลยเนาะ
ครับ ครับเอาแต่ต่องวดเลยครับปู่
อืมแต่ต้องหวดเอาความฝันก่อนเนาะ
ครับเอาความฝันครับ
ว่าแต่ต้องหวดนี่ผู้ฝันเห็นมัน ทางรถไฟ
อืมครับ
ฝันเห็นทางรถไฟกับห้วย
ครับ
กับนี่ผู้เฒ่าคนหนึ่งบนนอนเสียบให้นะ
ครับ
ฝันฝันปูฝันเป็นเลขเนี่ยก็ใครฝันหลายเด้
ครับ
ฝันหน่อยๆว่าถ้า หลังจากเด็กออกแล้วก็เอ้ยยังแรงมากเพิ่นก็มาให้เลยนะ
อืมครับ
นี่ในในขึ้นมันนะในขึ้นในขึ้นวันที่สิบหกเลยนะ
ครับผม
มันมันบอกสิบหกเนาะ
ครับ
อืมในขึ้นวันที่สิบหกเลยผมยังแรงมากมันก็มาให้ได้เลยเนี่ย
โอ้ครับ
แต่ว่า ว่าเป็นโตแต่ว่าเขาแปลปัญหาเอาแต่ว่าอันเป็นเป็นโตเป็นโตก็มีอยู่ดอกว่า
อืม ครับ
แต่ปูก็เลยมาจับใช้เป็น สามตัว เป็นเลขสามตัว
ครับปู่ปู่ตีเป็นตัวไหนครับ
ปูบังกระดาษก็ยังสิพูดเขียนเลยดิ
ครับ
ที่พูดตีไว้นี่ มันตีเป็นหลายตัวอยู่แต่ว่าปูว่า มันฝันมันสังเกตว่ามีผู้เสียให้ให้หน่อยๆนั่นเด้
ครับ
ว่าจะตัวตัวนี้เงินหมดเนาะ
ครับผม
ผู้ตีเป็นแปด แปดหกสี่
แปดหกสี่
มันเป็นเลขสามตัวผู้ตีเป็นแปดหกสี่
อืมครับ อันมีปู่มีสองตัวไหมครับ
สองตัวสองตัวก็มี
ครับ
สองตัวก็มีสองตัวที่ผู้เน้นออกมานี่คือ เป็น อะไรเล่นบนเล่นล่างก่อนเนาะ
ครับผม
อันนี้เป็นสามตัวมันก็ต้องเป็นบน
ครับ
เอ่อที่สองตัวผู้เน้นมันมีอยู่ มันมันมันฝันคนละตอนนะเพราะว่าตอนตอนที่อันตอนเน้นเห็นสองตัวนี่ผู้สิเน้นเอาของฝันเห็นผู้พอ
ครับ
ฝันเห็นผู้พอเจ้าหมดมันเหมือนผู้ฝันเห็นทั้งพ่อทั้งแม่ได้ที่เขาบนเขาล่างก็เลย
อืมครับผม
ฝันเห็นผู้พอพอเสียไปแล้วแม่เสียไปแล้วแล้วว่าเรื่องฝันเห็นเห็นหมดตอนที่ผ่านมาน่ะ
ครับ
มันเลยฝันเห็นจะฝันเห็นผู้พอฝันเห็นผู้พอนี่จะเขามันออกแต่หกขานะ
ครับผม
คือมันหันละผู้กับฝันเห็นเป็น อายุเป็นมรณภาพเป็นหกสิบห้าปีนะ
ครับ
หกสิบห้าปีผู้ก็เลย เคยเคยเคยรู้จักว่าฝันเห็นคนนี่มันสิออกพวกหกหากับเก้าหากับนั่นล่ะส่วนบางอย่างกับเขาตั้งกันละ
อืม หกหกกับเก้ามันตัวเดียวกันเนาะปู่เนาะ
แม่นผู้ก็เลยมามาเอา ตัวนี้ผู้ก็เลยเห็นมันเป็นรางมาเอาของตัวนี้เป็น แต่ว่าของผู้ปอนี่มันเคยปิ่นกลับนะเพราะว่าหกขาเนี่ยมันเป็นเก้าหากันอะไรเองดีนะ
ครับ
อืม แล้วปู่ก็เลยมาเน้นว่าเป็นท่านเลขลางนะหกห้านี่สินะ
อืม อืมปู่ก็ตามจากงวดก่อนมาหกห้าอีกใช่ไหมครับงวดนี้
บ่บ่งวดนี้ก็ฝันเห็นเพิ่นอีกเด้ วันนี้เพิ่นก็มาให้อีกนะเพิ่นก็เห็นเพิ่นอีกนะ
อ๋อ ครับ
อันนั้นนั่นเขาก็หกห้ากับ หกห้าก็เป็นเก้าห้าได้ที่เขามันออกแล้วออกอีกได้เด้
ใช่ครับปู่
เออนั่นล่ะเพราะว่าเขาก็เขียนไปสองตัวเลยก็ได้เขียนหกห้ากับเก้าห้าก็ได้
อ๋อสองตัวเป็นหกห้ากับเก้าห้าเนาะปู่เนาะ
อืมอันนี้เน้นเน้นเน้นล่างแต่ว่าผมก็ที่เอาบนเอาล่างก็ได้นะแต่ว่าปู่ว่านี่ เพราะว่าคือว่าอย่างนั้นล่ะ
ครับ
มันมันมันเด็กเด็กฝันเห็นผู้พอนี่มันจะเป็นอย่างลักษณะนั้นนะ
ครับ
แต่ว่าตัวตัวตัวที่ผู้ฝันเห็นตั้งแต่ต้นหมวดตัวตีออกเป็นสองตัวนั่น ที่ฝันเห็นทางรถไฟกับห้วยนั่นกับผู้เฒ่าเป็นนั่นเสียงให้ผู้นั่น ทางรถไฟนี่มันสิเป็นหนึ่งผู้ที่ตีออกคือกันตัวอาจจะให้ผู้ได้ตอนเดียวเป็นเป็น เป็น เป็นบนเป็นรางเลยนะ
ครับ
เพราะว่าเป็นบนนี่ผู้ตีออกแปดหกสี่แต่ว่าที่ทางรถไฟนี่ผู้ว่าท่านตีนะทางรถไฟจะเขาผู้เคยฝันเห็นนี่มันลักษณะทางรถไฟนี่มันที่เป็นหนึ่งนะ
ครับ
เร็วเร็วเร็ว เร็วคุ้ยตัวหนึ่ง เร็วคุ้ยนี่เป็นนั่นที่เป็นน้ำซีนะ
ครับ
ผู้ก็เลยติดตีว่าที่คนให้ขึ้นนั่นนี่ คนที่ให้ผู้ทั้งทั้งบนทั้งล่างเลยบ่แต่นี่ต้องมือมือฝันต้องหนวดนะ
อืมครับ
ผู้ก็เลยว่า แปด หกสี่นี่ จะเป็นบนแต่ว่าให้หมุนอยู่ในเดียวนะเพราะผู้ก็ตัดดอกให้หมุนเอาในเลขสามตัวนี่
อืมคือตัดเล่นในสามตัวนะครับปู่
เออให้หมุนให้เพิ่นหมุนเอาให้หมุนเอาตัดเอาอยู่ในเดียวแต่ว่าผู้ที่ให้แบบเม็ดเดียวนะ
ครับ
ถือว่าให้หลายตัว
ลองเลขเก้านำเนาะปู่
ครับ ก็แปด
แต่ว่าบัตรบัตร บัตรบัตรที่ตัวข้างรถไฟนี่ครับถ้วยนี่ผู้ที่ตีว่าเป็น เป็นหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
ครับ
วางเลยนะ
โอ้หนึ่งสี่สี่หนึ่งล่างใช่ไหมครับ
แมนตัวนี้คือบ่บ่ต้องขึ้นบนเล่นรางอย่างเดียวเลย
อืมพอเป็นรางรถไฟเนาะ
เพราะว่า แมนแปดหกสี่นี่ผู้ที่เป็นสามตัวนี่ก็เป็นบนแล้ว
ครับ
วันนี้นี่ทางรถไฟกับถ้วยตัวนึงนี่ผู้ที่เป็นที่เป็นหนึ่งสี่กับสี่หนึ่งแต่ว่าตัวนี้กลับซ้ำอยู่
ครับ
ว่า มันเป็นเลขฝันผู้ต้องกลับไปพร้อมนะ
ครับ
แต่ว่าเห็นเน้นลางเลยเน้นลางอย่างเดียวเลย
ครับ
อืม นี่แหละแต่ว่าตัวของพอนี่หกหากับเก้าหานี่ มันก็มีสิทธิ์ไปบนไปลางเลยนะเพราะมันเคยมันเคยให้แต่บ่รู้ว่าเป็นบนเป็นลางแต่นี่มันเข้าไป
ครับ
แต่ว่าผู้ผู้ก็ว่าเห็นคนอยู่ตารางนะคนว่าอยู่ต้นเงี้ยผู้ก็ว่าเห็นลางด้วยกันอยู่
ครับ
ขันมักทั้งใจผู้มักนะ
ครับ
อืมอาจจะมี ตอนมันมามาหกหาผู้พอนี่สิมาหนึ่งสี่สี่หนึ่งนี่ละวันเลย
ครับ
อืมเพราะว่าเป็นเป็นช่วงลางมันเลย
ลองไว้นำเนาะแปดเก้าสี่เนาะปู่
อันแปดหกสี่ลองไว้เป็นแปดเก้าสี่เนาะปู่เนาะ
แปดหกสี่
ครับ หกกับเก้ามันตัวเดียวกันเผื่อมันจะเป็นแปดเก้าสี่
นั่นได้ได้ได้เอาเป็นตัวร่องไว้ก็ได้พอมันหันหัวเนาะ
ครับพันหัวเนาะ
อืมแต่ว่าคือตัวคือในสามตัวนี่ถ้าแม่น ถ้าแม่น ถ้าแม่นคนว่าหันหัวก็คือหมุนเอานะแต่บางทีมันก็บ่ตรงบางทีมันก็นั่นนะให้พูดให้ต้นไปเอานะ
ครับ ครับ
อืมพูดให้ต้นไปน้ำหมกแต่ว่า แต่ว่าผู้ผู้ผู้ให้แบบเม็ดเดียวนะแต่ว่ามันก็บ่แน่เพราะว่าหกกับเก้ามันตัวเดียวกันเนาะ
ครับ
อืมแม่นแม่นหันไปก็ได้อืม
อืมครับ อันมีแค่นี้ใช่ไหมครับแนวทางของปู่ความฝัน
อืมแต่ที่ที่พี่ตัวนี้ล่ะเพราะว่า ผู้ก็ให้ น้อยๆผู้เพราะว่าเพราะเพราะต้องเน้นเน้นอะไรนะเพราะว่าที่ผู้ลงไปนั่นคน
ครับ
มาเอานั่นมันก็มีอยู่ ถ้าถ้าถ้าคิดเป็นเลขศูนย์มันมีอยู่ มันมีอยู่หกศูนย์กับเก้าศูนย์อยู่ที่ผู้ลงไปผู้ผู้บ่ได้เขียนใบไว้นะพอผู้มาเอาผู้ก็บ่ได้เขียนใบมาแต่ว่ามันมีอยู่ ที่หกศูนย์กับเก้าศูนย์อยู่ผู้ ผู้บ่ได้เขียนไว้นะ
อืม
เพราะว่าในในความฝันที่โน่นเสียกันละ
ครับ
เสียกันนะผู้แปลออกกันเป็นสองตัวก็ดีมี แต่ทิศศูนย์นี่มันสิมีอยู่ หกศูนย์หรือเก้าศูนย์นี่ล่ะ
ครับ งั้นปู่ปู่ให้ลงไปด้วยเลยไหมครับหกศูนย์
อืม อืมลงไว้ก็ได้เพราะให้ได้คือกันนะจะออกมาก่อนเดี๋ยวเอ้า เห็นที่สองนั่นคือมีทิศหกศูนย์เก้าศูนย์อยู่มันสินะ
อืมครับ
อืมเอาไว้ก็ได้เพราะว่าเลขทิศศูนย์ที่มีอยู่หกศูนย์กับเก้าศูนย์หรอเพราะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันนะ
ครับ
เป็นหลุดผู้แปลออกนะเพราะว่าผู้เฒ่าคนนู้นเสียให้ผู้ก็เลยว่าเอ้าเสียนี่มันเป็นกลมๆผู้ก็เลยตีเป็นศูนย์
ครับ
เพราะว่าผู้เฒ่าผู้ตีน้ำเก่านะ
ครับ
ก็เลยมีมีหกศูนย์กับเก้าศูนย์แล้วมันหันหัวอยู่มีอยู่ติดศูนย์เลยติดศูนย์
ครับ
อืม
อืมครับอันนี้ก็ขอขอบคุณแนวทางนะครับผมปู่ของปู่นะครับผม
อืม
ครับ
ผู้กับฝันเนาะไปเรียกฝันเนาะ
ค่ะ
ผมไม่ว่าอะไรมันมันอย่างไร ศูนย์หกสามผมว่าอะไร
โอ้
อืม
ว่าคนไหนตกตัวว่าว่าอะไร
ครับ
หกหนึ่งนะ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของ ปู่วัดป่าอุดรเนาะค่ะ ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ แปดหกสี่เนาะค่ะก็เป็นตัวรองเป็นแปดเก้าสี่เนาะค่ะ ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องนำเด้อค่ะ ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ